Memory is everything. Without it, we are blind. Without it, we leave the fate of our world to chance.
안녕하세요. 연아입니다. 사랑해.
Hi guys
Hi guys
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะไป
ดู Fantastic Beasts ภาคสามกันทุกคน
The Secret of Dumbledore
เดี๋ยว
นี่ วันนี้เราไม่มี
นี่พาน้อง
prop อะไรมากแล้วก็พาน้องไปแล้วก็
มีไม้แกสิบ
ยิงกระเดียมเยอะ
เราไปเดินทางกันเลยทุกคน
ไป นี่ที่ใส่กับที่ใส่มาแกสิฉัน
นี่เราก็ยืนรอทุกคน
ใช่เราจะไม่มา
ยืนรอรถไปนะคะทุกคน
What time is it?
ขึ้นรถแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนนี้เป็นเท่าไหร่เวลา
น่าจะประมาณห้าสิบนิดๆแล้วนะคะเก้าโมงห้าสิบนิดเอ้ยแปดโมงห้าสิบนิดๆ
โอเค เดี๋ยว ถึงแล้วก็ต้องรีบไปจองบัตรที่ขอให้คนไม่เยอะ
ขอให้คนไม่เยอะทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนจองบัตรนะคะ
ใช่ อย่างเงี้ย ค่ะตอนนี้เราถึงโรงหนังแล้วนะคะ แล้วก็ เรารอ
เพิ่งเปิดเลยทุกคนดูสิ
เรามาเร็วมากคือแบบกลัวคนเยอะ โอเค วันนี้จะคิดว่าเราจะได้น่าจะได้ปิดโรงหนังดู ใช่ไหม
<laughs> ใช่
<laughs> ดีนะ
เดี๋ยว นี่ค่ะเพิ่งเปิดไฟปึ๊บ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 เลยทุกคน เดี๋ยวเราไปจองตั๋วกัน รอให้เปิดสักอีก ให้มีพนักงานหน่อยนะคะทุกคน
อือฮึ
เดี๋ยวจะ
ยังไงเราต้องได้ที่ที่จองไว้นะคะ
ได้ค่ะ คิวคุณ
สแกนจ่ายแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วยัง
ใช่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอตัวออกแป๊บเดียวลูก ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ตั๋วแล้วทุกคน นี่นะคะเราจะไป
เราจะเข้าลงละ
กันแล้วค่ะทุกคน
พร้อมไปนอนมาก
ครับ นี่ทุกคนไปชั้นบนกัน ไปโรงกัน
เรารู้ได้ไงว่าโรงไหน
โรงหนึ่งปะ หรือว่าน่าจะโรงหนึ่งหรือเปล่าทุกคนต้อง
มันมีบันไดเลื่อนด้านในด้วยเหรอ
นี่ครับโปสเตอร์ทุกคนเราก็เดินผ่าน
โอเดอร์โอเดอร์ โอเดอร์
คุณจะเข้าห้องน้ำก่อนไหมหรือ
จะเข้าไหม
ยังไง
เข้าไหม ไม่อยากเข้าอ่ะคุณเข้าไหม
เข้าก่อนดีกว่า หนังยังไม่ฉายละตรงนี้ค่ะทุกคน
ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายไปตัวกัน
Our time is close, my brothers and sisters. Our war with the Muggles begins today!
The world as we know it is coming undone. If we're to defeat him, you'll have to trust me.
Mister Kowalski, we need you.
I said I want out and I want out.
Ah! You do know I'm a witch, right?
Dumbledore asked that I give you something, Jacob.
Do you really intend to turn your back on your own kind? It was you who said we could reshape the world.
Even if we make mistakes, we can try to make things right. We're going to need some help.
There's nothing you can do to stop me.
Things are not quite what they appear.
I trust you're enjoying your wand, Mister Kowalski.
Can I keep this?
โอเคทุกคน
เราจะจบแล้วนะคะ
สองชั่วโมง แต่ว่า อืม spoil ว่าอะไรดี เมื่อกี้มันไม่ได้เกริ่นภาคสี่ไว้เลยเนาะ
ใช่ไม่ได้เกิดเลยเลยทุกคน
แล้วที่รู้คือไม้กายสิทธิ์ที่เดาก็คือ ใช่ดัมเบิลดอร์เป็นคนให้ แต่ว่าอย่างอื่นก็ไปดูเอง
ไปดูเองทุกคน ไปค่ะ
จริงๆมีอะไรน่า spoil อีกก็เช่น
เช่น
เช่นอืมเรื่องของกิโลยังไม่จบ
ใช่
เรื่องของกิโลยังไม่จบแล้วก็ อะไรอีกอะ
ระวังนะบันไดมันไม่เลื่อน
ก็เอาบันไดไม่เลื่อน
เดี๋ยวเป็นเรื่องกิโลของยังไม่จบนะคะ ต้องรอดูภาคต่อไปทุกคน
ใช่
นี่เราออกมาด้านนอกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมี spoil นิดนึงบอกเลยว่า
ก็คือว่าจะบอกว่าคนจะมาดูมากเพราะหักมุมเอาจริงคือหักมุมนะเอาจริง เราคิดไว้ถูกไม่ถูกแต่ก็
ใช่เราเดาไม่ถูกเลย
จะบอกอ่ะใบใบใบก็ได้ จริง ๆ มันเฉลยตั้งแต่ภาคภาคสอง
ใช่
ไหมใช่ แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมด โอเคก็คือต้องมาดูมีฉากซึ้งๆด้วย
ใช่ทุกคนต้องมาดูน้ำตาไหลตับแตกอะไรก็หมดเลย
บ๊ายบายคือดีมาก
เจอกันใหม่ทุกคนก็ได้บ๊ายบาย